สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูสำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุป สามตัวบน แนวทางมิติใหม่ที่หนึ่งกันนะ ก็เป็นแนวทางมิติใหม่ที่หนึ่งเป็นแนวทางหลักเลยก็ว่าได้นะแต่เมื่องวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับส่วนใหญ่มันจะ ไปแนวทางมิติใหม่ที่สองก็ค่อนข้างจะเกือบจะถูกแต่ก็ไม่ถูกนะครับเพราะต้องขออภัยด้วยนะ ก่อนที่จะไป สรุปนะผมก็มีคำแนะนำนิดนึงคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับการสรุป สามตัวบนมิติใหม่ที่หนึ่ง สูตรมีทั้งหมดด้วยกันสิบสองสูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่ว่าสองตัวมาหนึ่งตัวทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับสูตรที่สี่ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสูตรที่ สิบสองนะครับ ผมก็ได้จดข้อมูลลงไปทั้งหมดนะครับ แต่คงไม่ได้บอกสูตรนะครับถ้าบอกสูตรนี่เป็นชั่วโมงก็ เวลามันจะนานไปนะครับจะทำให้เพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับ เอาเป็นว่า สูตรทุกสูตรคำนวณจริงอะไรจริงหมดนะครับแต่ผมไม่มีเวลาอธิบายให้นะครับถ้าอธิบายก็จะนานแล้วมันก็ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเบื่อนะครับมันนานไปเอาเป็นว่าผมสรุปมาตามนี้ให้แล้วนะครับสูตรแต่ละสูตรนะครับ เห็นไหมครับสำหรับสูตรที่หนึ่งก็ไล่เรียงไปเลยนะครับทั้งหมดมีด้วยกันสิบสองสูตรอันนี้สิบแล้วก็มาเพิ่มอีกสองสูตรนะครับ มาเพิ่มอีกสองสูตร ก็จะได้ สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด สาม สี่ แปด เก้า สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก นะครับ ทั้งหมดสิบสองสูตรสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาถึงแล้ว เข้ามาดู บางท่านก็ไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้คิดคำนวณสูตรให้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆผมจะ อบอกสูตรบอกคำนวณให้แบบ อาจใช้เวลานานนิดนึงนะครับ หรือถ้า ไม่ต้องการให้ผมคิดคำนวณสูตรแต่ว่าต้องการให้ผมจดข้อมูลลงเลยแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าชอบแบบไหนนะผมจะได้ทำถูกต้องนะครับจะได้ทำ จะได้ทำตาม สมาตามใจสมาชิกเพื่อนๆนะครับส่วนมากชอบแบบไหนผมก็จะทำให้นะครับโอเคฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ ข้อมูลผมก็ได้จดลงมาเรียบร้อยแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ บอกไปนะครับก็ไล่มาตามตามสูตรตามทุกครั้งที่เราได้คำนวณกันนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด สาม สี่ นะ สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด สาม สี่ นะครับก็ไล่ไปนะครับ แปด เก้า สาม สี่ สอง สาม แปด เก้า สาม สี่ สอง สาม เห็นไหมครับก็ไล่ไปนะแต่ผมคงไม่ไล่ให้ดูทั้งหมดเอาตามนี้แล้วกันนะ อ่าโอเคเรามาดูกันเลย งวดนี้เราได้แค่สาม สามชุดเห็นไหมครับ แต่ชุดที่เด่นจริงๆแล้วมันออกตลอดนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามัน จะพลาดไปแต้มหนึ่งหรือตัวหนึ่งหรือเปล่าเพื่อนๆก็ต้องนำไปวิเคราะห์นะครับนำไปวิเคราะห์กันดีๆนะครับเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ากับสูตรเข้ากับเลขเด่นของเพื่อนๆและสมาชิกนะครับ ลองลองเอาไป ปรับปรุงดูนะ โอเค งวดนี้จริงๆนะครับมันมีอ่ามีแปดมีเก้ามีเก้ามีศูนย์ เก้าอยู่ตรงกลางด้วยนะ นะครับแต่ผมให้มันเป็น เลขรองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เลข เยอะๆนะครับเลขที่มันออกมากๆนะครับ อ่ะอย่างศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเห็นไหมครับศูนย์ หนึ่งเนี่ยมันเยอะมันมากสาม สี่ สาม สี่ สอง สาม สามมันมากนะครับมันมากกว่าสูตรที่มันออกตัวเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ออกนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับสี่ ห้าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ สี่ ห้า เห็นไหมครับ อันนี้มิติใหม่ที่หนึ่งนะเนี่ย เห็นไหมครับ ออกสี่ เจ็ด ห้านะ มันมาตัวเดียวสี่ ห้า เห็นไหมครับ มันมาสี่ ห้า แล้วมันก็ออกสี่ ห้านะครับมันออกสี่ เจ็ด ห้าเลย อืม โอเคนะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอน อ่าโอเคครับ แต่เราก็ไม่ได้จะทิ้งไปนะครับสำหรับเก้านะเราก็ไม่ได้ทิ้งนะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ แต่ว่าตามหลักสูตรแล้วก็คือเลขที่อยู่ตรงกลางและมากที่สุดจะเป็นตัวที่ออกเอาตามเอาตามเอาตามเกณฑ์ในการคิดคำนวณก่อนแล้วกันนะ โอเคครับเรามาดูโซนแรกนะครับก็คือ เก้าศูนย์อ่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อยู่ตรงกลางนะ เก้าอย่างนี้เรามาไว้ตรงนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะโซนที่สองก็คือ สาม สี่ สาม สี่ สอง สาม สามอยู่ตรงกลางโอเคนะ จริงๆมันมีอีกโซนหนึ่งเห็นไหมครับ สี่ ห้า ห้า หกอันนี้ผมก็ถือว่ามันมาแค่ มันมาน้อยนะผมก็ ไม่ได้เน้นไปแต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็เอาไปใส่ได้นะ ผมอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับ ยังไง เพื่อนๆก็ วิเคราะห์กันดีๆนะครับแต่ว่าผมจะ วิเคราะห์คำนวณไปตาม ไปตามสูตรแล้วกันนะคือ สูตรที่มันออกมากก็จะเอาตรงนั้น นะครับจะเอาแบบนี้แล้วกันนะ ส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือหก เจ็ด หก เจ็ด ห้า หกเห็นไหมครับหกอยู่ตรงกลาง นะครับจริงๆที่ผมได้พูดไปมีแปด เก้า เก้า ศูนย์อีกนะครับ เรามาจับกันแล้วนะครับมันก็จะได้ศูนย์ สาม หก นะครับศูนย์ สาม หก อืมศูนย์ สาม หก มันผมมันผมจะลืมไปตัวหนึ่งนะครับขออภัยครับ อืมน่าจะลืมไปตัวหนึ่งนะครับศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า อืม ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เก้าขออภัยครับ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เก้าอ่าอันนี้เผื่อไว้นะครับศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เก้าแล้วก็สาม หก เก้าอ่าถูกต้องนะครับสาม หก เก้าเห็นไหมครับ แล้วก็มาที่ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง อ๋อหนึ่งนี่มายังไงนะเดี๋ยวผมนึกก่อนนะ โอเคครับเผื่อเอาไว้ถ้าศูนย์มันไม่มานะครับผมก็จะเอาหนึ่งเข้ามานะครับกลัวว่ามันจะเหมือนงวดที่มันผ่านมาที่มันพลาดไปโอเคนะครับ เพราะว่าศูนย์นี่รู้สึกว่ามันจะเป็น เลขดับด้วยหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเลขดับนะครับ แต่อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับเลขดับเลขอะไรไม่ต้องไปสนใจนะเอาตามสูตรก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆและสมาชิกอยากจะไปดู รายละเอียดที่มันลึกๆหน่อยไปดู สรุป สาม ตัวบน นะครับมิติใหม่ที่สองนะเพราะว่าคลิปนั้นจะสรุปรวมทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่รวมนะเพราะว่าผมจะไม่ให้คลิปมันยาวผมจะเอาข้อมูลตามนี้เลยแล้วกันนะผมจะไม่พูดถึงเลขดับ เลข เลขต้องห้ามนะครับหรือว่าเลขอะไรต่างๆนะไปดู ที่มิติใหม่ที่สอง นะครับ มิติใหม่ที่สองจะรวมเอาไว้เยอะเลยนะครับลองไปดูกันนะครับ เอาเป็นว่า เลขเด่น นะครับที่มันออกทุกครั้งแล้วมันน่าจะออกก็คือศูนย์ สาม หก โอเคนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะไม่สรุป อีกคลิปหนึ่งแล้วนะผมจะไม่สรุปนะครับ จะไม่เอามิติใหม่ที่ ที่สองกับที่หนึ่งไปรวมกันแล้วนะจะเอารวมในคลิปนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าโอเคครับ อันนี้ได้สี่ นะครับได้สี่ชุด อันนี้เป็นมิติใหม่ที่สองนะครับ มิติใหม่ที่สองได้สามชุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต จดลงไปเลยแล้วกันนะ อ่า มิติใหม่ที่หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สาม หก เก้า หนึ่ง สาม หกขออภัยนะเมื่อสักครู่นี้ผมได้เพิ่มมาอีกก็คือ ศูนย์ สาม เก้า นะครับอันนี้ก็เป็นตัวรองนะศูนย์ สาม เก้า มิติใหม่ที่หนึ่งที่เด่นนะครับที่เด่น ก็คือศูนย์ สาม หก ส่วนมิติใหม่ที่สอง ก็เป็น ศูนย์ สอง ห้า นะ ศูนย์ สอง ห้า ส่วนใหญ่ก็จะมีศูนย์นะครับส่วนใหญ่จะมีศูนย์ โอเคตามนี้นะครับเพื่อนๆและสมาชิกครับยังไงก็ ต้องพิจารณากันนะครับเลขส่วนใหญ่มันมันชอบผิดไปแต้มหนึ่งไปตัวหนึ่งนะครับแต่บางทีมันก็เข้าตรงเลยแต่งวดนี้โชคดีนะครับที่ว่ามัน เลขมันได้ชุดน้อยนะเลขมันได้ชุดน้อยมิติใหม่ที่หนึ่งก็ได้สี่ชุดมิติใหม่ที่สองก็ได้สามชุดก็เลือกเลือกเอานะ เอาไปปรับปรุง แนวทางกันดูนะครับว่ามันน่าจะเป็นอะไร ที่นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็แบ่งปัน แนวทางให้กับเพื่อนๆและสมาชิกกันนะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะ งวดนี้นะครับยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆและสมาชิก ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนนะยังไงก็พิจารณากันดีๆนะครับลองปรับปรุงดู ตัวเลขลองสลับกันดูนะว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนดูนะครับเพื่อนๆนะ โชคดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ